มดดำแฉปมบาดหมาง นกอุษณีย์ลากจั๊กจั่นออกห้างก่อนโป๊ะแตก นับวันยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆสำหรับปมดราม่าของจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ที่กำลังเป็นว่าที่เจ้าสาวแต่กลับมีข่าวลือว่าเควัฒนาว่าที่เจ้าบ่าวมีโลกสองใบ ซึ่งเธอเชื่อว่าคนที่ปล่อยข่าวลือคืออดีตผู้จัดการส่วนตัว กระทั่งเรื่องราวบานปลายขึ้นเรื่อยๆโยงไปถึงคนนั้นคนนี้แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการปรากฏตัวของคนที่ชื่อตาลที่มีการอ้างว่าเป็นโลกใบที่หนึ่งแต่อย่างใด โดยเรื่องนี้มีเพื่อนสาวคนสนิทอย่างนักแสดงสาวนกอุษณีย์เข้ามาเอี่ยวด้วยเนื่องจากภายหลังที่จั๊กจั่นไปออกรายการโหนกระแสไม่เชื่อเรื่องโลกสองใบและยืนยันจะเดินหน้าเรื่องงานแต่งต่อไปนั้น นกอุษณีย์ได้ออกมาเผยไลน์ของคนคนหนึ่งที่คุยกับตาลโลกใบที่หนึ่งทำให้นกโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าไม่ควรทำอย่างนี้เพราะแชทดังกล่าวยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่เข้าใจว่าห่วงเพื่อนแต่ควร support และเคารพการตัดสินใจของเพื่อนไม่ใช่มาโหมไฟตามกระแสไปอีกกระทั่งล่าสุด สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มดดำคชาภาเล่าความเป็นมาของเรื่องนี้ในรายการแฉที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เพื่อนน้อยใจจั๊กจั่น ในวันที่เพื่อนสนิทอย่างนกอุษณีย์และเกรซ กาญจน์เกล้าบุกไปถึงห้างเพื่อไปเตือนจั๊กจั่นเรื่องโลกสองใบ โดยมดดำระบุว่าเรื่องนี้ยิ่งกว่าละครยิ่งกว่าพล็อตละครซะอีกในวันที่จั๊กจั่นกำลังเดินห้างกับแฟนวันนั้นเพื่อนโทรมาบอกว่าขอเวลานิดนึงจากนั้นก็มีการพาจั๊กจั่นมาขึ้นรถตู้คันหนึ่งที่ในนั้นมีทั้งนกอุษณีย์และนางเอกชื่อดังซึ่งก็คือเกรซ กาญจน์เกล้าเมื่อมาขึ้นรถตู้ทางนกและเกรซก็ได้เปิดคลิปเสียงให้จั๊กจั่นฟังแต่พอจั๊กจั่นฟังคลิปเสียงปุ๊บก็โป๊ะแตกเพราะจำได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของแฟนคลับของจั๊กจั่นไม่ใช่โลกใบที่หนึ่งและเมื่อฟังคลิปจั๊กจั่นก็พาเคมาฟังด้วยเพื่อ confirm ว่าเป็นเสียงของแฟนคลับจั๊กจั่นจริงๆหลังจากมีการฟังคลิปเสียงวันนั้นเพื่อนของจั๊กจั่นก็แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็เชื่อว่าเคมีโลกสองใบส่วนเพื่อนที่อยู่บนรถตู้วันนั้นก็น้อยใจไม่พอใจจั๊กจั่นโดยเฉพาะนกอุษณีย์ก็ยิ่งน้อยใจเพราะคิดว่าจั๊กจั่นหลงผู้ชายจนไม่สนเพื่อนส่วนเกรซน้อยใจหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ต้องถามพอเกิดเรื่องนี้ที่ห้างวันนั้นหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ก็เกิดข่าวอักษรย่อเรื่องนางเอกยอมมีโลกสองใบออกมาเผยแพร่นั่นเองทางนี้มดดำบอกว่าอดีตผู้จัดการของจั๊กจั่นเคยทำเรื่องแบบนี้มาแล้วทั้งกุเรื่องขึ้นมาจั๊กจั่นคบกับใครก็จบไม่สวยสักคน